ไม่อยากคนมากเดี๋ยวมันจะเละ
โอ้ยกระเพราเห็ดฝีมือป่าเทพโพงงาม
คนมากเดี๋ยวมันจะเละ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะครับป๋าคนอื่นเขาทานกันบ้างเหรอครับ
ไม่รู้มันจะไม่รู้บาก็หาทำไปเรื่อยๆเนี่ยเขาควรจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ ว่าแล้วมันกินได้หมดอ่ะเนี่ยมันครับว่าถ้าเราทำใจว่ามันกินได้อ่ะบางครั้งน้ำมันอย่างเดียวเอาผักอะไรมาผัดมันก็ราดข้าวมันกินได้แล้วนี่ก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ทำมากะเพราต่อ
ใส่ใบกะเพราเลยใช่ไหมครับป๋าครับหมดเลยนะครับป๋า
หมดเลย
นี
โอ้
่
จริงๆอาศัยอันนี้เขาก็ไม่ต้องไปคลุกมากให้มันพอนั่นเดี๋ยวกะเพรามันโดนความร้อนเดี๋ยวมันก็พอละจะให้กะเพราสุกแล้วก็ตักออกมาแล้วก็ทับใบกะเพราอีกทีนึงอย่างนี้นะ
อันนี้ก็เสร็จเลยใช่ไหมครับป๋า อ๋อ โอ้โห
แล้วก็ ทับใบกะเพราซ้ำก็จะได้สุก
น่ากินมาก
กะเพรา เนี่ยกะเพราเนี่ยกินเข้าไปเยอะโอ้โหลมแก้ลมอะไรดีจริงๆ
สมุนไพรไทยด้วย
สมุนไพรดีนะโอเคเอาน้ำเทสหน่อย ล้างกระทะ
เรียบร้อยแล้วนะครับกระเพราเห็ดฝีมือป่าเทพโพงามครับ
ครับ นี่
แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นเมนูประจำตัวป๋าเลยนะครับไข่เจียวใช่ไหมครับป๋า
ถูกต้องอันนี้หมายความว่าถ้าไม่มีจริงอะไรก็ไข่เจียวเนี่ยอิ่มแล้วสบายแล้ว
เห็นบอกว่าไปถ่ายละครที่ไหนก็ต้องไข่เจียวไว้ก่อนเลย
คือบางทีเขาบ่นไงแม่ครัว แก่แล้วจะกินยากเหลือเกินเนี่ยเขาบางทีไม่พับหลังเรา เราก็เกรงใจเขาบางทีก็ใส่เนี่ยเป็นโตไปเลย
อ๋อ
เนี่ย
หิ้วปิ่นโตเข้ากองเลย
บางทีที่เป็นตัวเข้ากองเลย
ก็จะมีแต่เมนูของป๋าที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ใช่ใช่เพราะว่ามันดีตรงที่ว่าไม่ต้องไปยุ่งเขาอ่ะ
ครับ
เขาบางทีก็เบื่อละอาเหมือนกันก็รำคาญ
อ๋อ
ไม่ต้องใส่น้ำปลานะไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์นั่นจะไปใส่มันยุ่งไปหมดอ่ะ เอาสารนี้เนี่ยเตรียมตัวเนี่ยไฟร้อนจะเป็น150 องศาแล้วเนี่ย
โอ้โห อย่างนี้เวลาป๋าเขากองละครป๋าสั่งอาหารยากไหมครับ
ไม่บางทีก็เขาบอกบางทีก็ทำให้ไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยดีเราก็อยากจะกินเปลี่ยนบ้างคือไม่เปลี่ยนหมายความว่าแกงกะทิบ้างอะไรเงี้ยแต่เอาอย่างเห็ดแทนบ้างอะไรอย่างที่ทำนี่แหละ
ครับ
อยากจะกินเปลี่ยนบ้างไงคนเราไม่ว่านะกินอะไรบ่อยๆมากๆเข้ามันก็เบื่อเหมือนกันนั่นแหละมันก็อยากจะเปลี่ยนบ้าง ใส่ซีอิ๊วขาวยัง
ใส่ซีอิ๊วขาวหมดเลยนะครับป๋า
ใส่ไป หมดเว้ย
หมด <laughs> ป๋า
จริงๆมันต้องใส่อะไรได้หลายอย่างใส่ถั่วฝักยาวก็ได้ใส่มะเขือเทศใส่อะไรได้หมดแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนเร็วๆ
ครับป๋า อ๋อ
เพื่อจะได้ง่ายๆ
โอ้โหอย่างนี้
เพราะว่าในครัวซูเปอร์มาร์เก็ต ในท้องนาเรามีเยอะแยะ
เทหมดเลยนะครับป๋า
ทีเดียวเลยสิจวดตรงกลางเลยโอ้ โหฟูไหม
ฟูเลยแล้วแบบนี้รสชาติออกมานี่สุดยอดเลยใช่ไหมครับป๋า
ดึงดมกลิ่นก็รู้แล้วว่ามันเป็นตะกิน
อุ้ย กลิ่นเนี่ยหอมเป็นไข่เจียวจริง
ทีนี้การทอดไข่เนี่ยเราจะไปตั้งเนี่ยมันเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันก็จะดำไปมันจะไหม้แล้วพอกลิ่นไหม้ออกแล้วเนี่ยทอดไข่มันก็จะหมดรสชาติพริกเลยต้องพริกหน่อยโอเคเริ่มพริกได้แล้ว
โอ้ โห
1 2 3
นี่โอ้ เหลืองกรอบน่ากินเชียว
เป็นไง
แล้วเรื่องของรสชาติอาหารนี่มันสำคัญกับเราไหมครับป๋า
มันก็เป็นเรื่องของมนุษย์เหมือนกันเหมือนปลาก็มีนะ
ครับ
อยากกินอย่างนี้ไม่ใช่กินอย่างเดียวได้หรอกมันก็อยากเปลี่ยนบ้างแต่แล้วก็แกงอะไรมันที่ว่าเราหลบๆจากเนื้อสัตว์ไปซะนั่นเอง
ครับป๋า
แล้วก็ แกงเนื้อเราก็เอาเห็ดหอมเนี่ยที่แห้งน่ะไปทอด มันก็เหมือนนะเหมือนเนื้อ เห็ดหอมแห้งเนี่ยที่สมมติเขาขายตาม ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
นั่นแหละ
แสดงว่าเรื่องรสชาติมันก็อยู่ที่ตัวเราที่เราคิดเอง
มันอยู่ตรงเราคิดเองไงถ้าเราอร่อยมันก็อร่อยแกเชื่อไหมว่าเราหิวเนี่ยข้าวกับน้ำปลาก็อร่อย
ถูกต้องป๋า
คือนั่นดิเห็นไหมทำไมมันอร่อยได้อ่ะ
โอ้ ขนมจีนยังคลุกน้ำปลาเลย
ถูกต้องไงอร่อยเห็นไหม
อร่อยมากด้วย
ก็เราคิดว่าอร่อยแต่ว่าน้ำพริกผักเนี่ยทิ้งไม่ได้ต้องมีไว้ตลอด เอามาตักใส่เลย
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับป๋า
ค่อยๆค่อยๆมันจะไม่สวย ไม่ต้องน้ำมันไม่มีแล้วไม่ต้องเสด็จแล้ว
อ้าวน้ำมัน
อย่างนี้เลย
โอ้โห
นี่ทีนี้เอาพริกเม็ดวางๆแดงๆอะไรมันจะเดอะหรืออะไร
เอาพริกวางหน่อยไหมครับป๋า
ลูกโดดเนี่ย
นี่
นี่นะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไข่เจียวของป๋า
ไข่เจียวของป๋าเรียบร้อยแล้วครับน่ากินมากๆเลยครับ
เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่มีในอาหารเผ็ดเปรี้ยวมันเค็มหวานในทุกๆจานเรียนรู้ถึงความเป็นมาและเป็นไป ให้ชีวิตกินอยู่อย่างเข้าใจ เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่มีในอาหารบอกเล่าผ่านเหตุการณ์พ้นมานานๆและเราทุกคนช่วยสืบสานกัน ด้วยอาหารจะสะท้อนโลกทั้งใบ ในกิน
โอ้โหนี่กะเพราของป๋า
แกเห็นไหม
กะเพราเห็ด
ผมว่า
ครับป๋า
ถ้าเราทำไว้เราไม่ต้องไปซื้อเลยเห็นไหมสักอย่างนึงเลยถ้าเกิดว่าเราคิดให้ดีนะ
ครับ
ทั้งทุกอย่างเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องซื้อเลย
ป๋าครับไม่อยากจะถามป๋าเลยเรื่องเกี่ยวกับ อาชีพในวงการแสดงเห็นป๋าบอกว่าจะไม่แสดงแล้วอะ
เฮ้ยมันเราไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอก ไอ้ไม่แสดงไม่ได้หรอกเพราะว่าเราจะไปรู้ไหมว่าเราจะหยุดช่วงไหนเรื่องอะไรเราไม่รู้ไง
ครับ
เพียงแต่ว่า เราจะ ไอ้ไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากจะนั่นแล้วอะไรเงี้ย เหมือนเมื่อก่อนมันรู้เอาหมดอะอะไรเงี้ยซึ่งต่อไปนี้ก็คงจะเลือกไอ้งานที่มันคนแก่ๆทำแล้วมั้งอะไรเพื่อหาความสุขเราใส่ตัวเราบ้างเพราะว่า
ครับป๋า
อยู่ในเมืองอะไรมันเครียดๆบางทั้งอะไรต่อมีอะไรปัญหาเยอะแยะพอมาตรงนี้มันเหมือนก็อยู่อีกโลกนึง
ครับ
แต่ว่าเราก็มาเรียนรู้เสร็จแล้ว ไอ้ที่ว่าเราจะไม่มีปัญหาเลยนะไม่มีหรอกอยู่ที่ไหนก็มีปัญหาแต่นี่ว่าถ้าเกิดเรามาอยู่อย่างเงี้ยปัญหามันจะน้อยกว่าในเมืองมาก
น้อยกว่ายังไงครับป๋า
ๆเอาก็มาก่อนในเมืองมันออกไปมันต้องซื้อหมดอ่ะ
อ๋ออย่างง่ายๆแบบเนี้ย
ง่ายๆเนี่ยกับข้าวมันก็ออกไปซื้อค่ารถค่าอะไรเท่าไหร่ต้องคิดแล้วไอ้ไข่ลูกนั้น2
ไข่ก็ต้องซื้อ
บาทกลายเป็น5 บาทไปแล้วไหนต้องไปซื้อกระพงไปซื้อไอ้กะเพราไปซื้อ
ครับป๋า
เห็ดซื้ออะไรมาเห็ดจริงๆเราปลูกได้หมดอ่ะ ทุกอย่างเนี่ยเราก็ คือมันเหมือนกับ ต้องใช้จ่ายหมดอ่ะ เดินทางใช่ไหมในกรุงเทพก็ต้องนั่งแท็กซี่อะไรก็แล้วแต่รถเมล์ก็ต้องใช้เงิน ไอ้นี่มันนอกขี่ควายไปก็ได้ <laughs> ไม่ใช่เราขี่ควายเดินไปอะไรถีบจักรยานหรืออะไร
เดินไปก็ได้
มันก็เป็นเรื่องปกติของคนชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย
แล้วกลับมาพอป๋ามาได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ธรรมชาติ
เริ่มเหมือนจะเข้าใจ
ครับ
มันก็ทั้งที่เพราะว่ามันเป็นความคิดอยู่เหมือนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าเราอยากจะมี ป่ามีอะไรของเราอยู่นะอะไรเงี้ยมีปลูกบ้านอยู่ในป่าต้นใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย
ครับ เวลาพูดถึงเรื่องธรรมชาติป๋าดูมีความสุขแต่พอพูดถึงชีวิตในเมืองป๋าจะแบบไม่ชอบเลย
ใช่ น่าเบื่อจริงน่าเบื่อ ผมบอกว่าแกเห็นไหมก็อย่างมาเนี่ยมาหมาเต็มหมดมาก็ต้อนรับโอ้ยก็ลงคงเทงมา ไปมันเหมือนกับมันเป็นมีแต่ความจริงให้เราทั้งนั้น
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดว่าเราเบื่อหน่ายตรงนั้นเราไม่ใช่เบื่อว่านั้นเบื่อเห็นไม่ใช่ทำกับเราก็มีทำกับคนอื่นก็ดูทำไม
ครับป๋า
มันคิดกันอย่างนั้นวะอะไรเงี้ย
อืม
คนเราจะอยู่กันได้ขนาดไหนมันต้องมาแข่งอะไรกันปิดบังกันหรือจะมากีดขวางอะไรกัน
ไม่มีชิงดีชิงเด่นกันนะป๋านะ
มันไม่น่าจะมีอะครับเดี๋ยวมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว อย่าลืมนะคนเราอะมันสูงขนาดไหนแต่มันก็ลงทุกคนมีโอกาสทุกคนแต่ว่าถึงโอกาสหรือยังนั่นเองหรือกรรมของเราเนี่ยมันน้อยหรือยัง
อืม ครับป๋า
ทุกวันที่เราทุกข์ก็คือกรรมเราที่เราทำเองนี่แหละมันไม่มาจากไหน
อืม
ป๋าคิดว่าในการที่เราได้กับเสียเนี่ย
ครับ
ว่าเสียเนี่ยดีกว่า
โอ้ยังไงครับ
เสียให้เขาเสียเปรียบเสียอะไรเอ้า เราเสียเขาดีกว่าเราไปได้เปรียบนะหมายความว่า ถ้าเราได้เปรียบเนี่ย คนที่เขาเสียเปรียบเนี่ยเขาจะ สาปแช่งเขาจะ
อืม
ด่าว่าเราได้ นั่นก็ถือเป็นกรรมอีกแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเสียเปรียบเนี่ยเราจะไม่ได้มีกรรมอะไรเลยนะ
ก็ปล่อยเขาไปอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็มีแต่ความสุขอะ
อืม
พอไม่มีขึ้นมามนุษย์เรากลายเป็นเหมือนจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ มีแต่ความ
เห็นแก่ตัวครับ
เห็นแก่ตัวเราโหดร้ายกูจะกินของกูก่อน
อืม
กูกินอิ่มแล้วกูต้องกันเอาไว้อีกของกูให้เยอะๆเอาไว้นะ ซึ่งเขาไม่คิดว่าคนที่ไม่มีกินเนี่ยมันอีกเยอะทีเดียวเลย
อืมแต่สุดท้ายแล้วป๋าก็ไปอยู่กับธรรมชาติมีความสุขแบบนี้
นี่ถูกต้อง
พอเพียงแล้วก็ยั่งยืนด้วยใช่ไหมครับป๋า
ยั่งยืนด้วยอันนี้ตามอย่างที่ในหลวงท่านนั่นเลยบอกเอาไว้เลย เราก็เป็นเรื่องที่ ป๋าว่าถ้าบ้านเรานะให้กลับไปเป็นอย่างเก่านะเราอย่าไปทำลายธรรมชาตินะพยายาม เก็บไว้เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าเมื่อสมัยป๋า60แล้วนะ
ครับ
เมื่อประมาณ10กว่า20กว่าป๋ายังเห็นพ่อ เป็นไร่ทุ่งนากว้างแล้วก็แห้งๆแล้งมีฝุ่น นกบิน ไปเกี่ยวข้าวทีก็โอ้ยนกยางนกอะไรที่มันมาแล้วมีต้นยางนาที่มันต้นใหญ่
ครับป๋า
เวลาดอกมันหมุนลงมาเนี่ยมันจะสุกมันจะเป็นหน้าของมันเวลามันดอกยางมันโอ้แล้วก็ไล่จับกัน
ดอกยางหมุนลงมา
อะไรซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีตรงนั้นแล้ว ถึงหน้าเก็บเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวกันไปเอาไปช่วยบดข้าวกันช่วยกันเป็น ลงแขกกันอะไรอย่างเงี้ยป๋าเป็นเด็กๆป๋าก็ไปช่วยเขากับพ่อกับแม่
ครับ
ก่อนแต่ว่าป๋าก็ไม่ค่อยผ่านนาเท่าไหร่
แต่ก็เป็นวิถีชีวิตที่ป๋าเคยเห็นเคยสัมผัสมาก่อน
ใช่ แต่ก็สัมผัสไม่มากทีนี้อาจจะเป็นตรงที่ว่าเราไม่ได้สัมผัสมากเท่าไหร่มั้ง ถึงอยากจะมาอยู่กับมันเลยพออยู่ปุ๊บเราก็เห็นเว้ย มันมีอะไรดีกว่าตรงนั้นเยอะเลยในเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนก็มองไปอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกัน เราก็อาจจะมองไปทางนี้อาจจะผิดก็ได้ มันเรื่องอาจจะไม่รู้แต่ว่าเราว่าทางนี้ มันน่าจะยืนยงกว่า คุณจะสบายไม่ได้หรอกถ้าอีกหลายๆคนเขาไม่สบาย ถ้าคุณจะสบายคุณจะต้องมีใจเผื่อแผ่ให้คนอื่นเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าจะกอบโกยอย่างเดียวอะไรที่มันมากมายจนล้นพ้นตัว
บ้างมีแล้วจนหมุนวนเวียนไป ที่ยาก
ถ้าเราได้เปรียบเนี่ย
ก็สุดจะ
คนที่เขาเสียเปรียบเนี่ยเขาจะ สาปแช่งเขาจะด่าว่าเราได้ นั่นก็ถือเป็นกรรมอีกแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเสียเปรียบเนี่ยเราจะไม่ได้มีกรรมอะไรเลยนะ
เห็นคนรู้
ใช่แล้วเราก็มีแต่ความสุขอ่ะ
หันเมินทำแกล้งไม่เห็น คนจนนี้นะหน้าชาตัวเย็น
เนี่ยเราถึงบอกว่านี่แหละ ต่างชาติมันมาทำให้เราแย่เราก็ไม่รู้ มันจะให้เราเป็นทาสไปตลอด
ความจนต้องยอมสู้ทนทุกอย่างหากินจนสิ้นทางฉันยังทุกอย่าง
มันดูแล้วมันเหมือนกับเราไม่ให้ความเมตตากันเลยในโลกมนุษย์ ในเมื่อเราไม่มีความเอื้อเฟื้อกันแล้วนะมันจะอยู่เป็นสุขได้ไง
จำทน เพราะยังไม่อยากเป็นคนเที่ยวโกงชอขาวมากิน
เป็นไงบ้างครับกับแขกพิเศษของเราในวันนี้นะครับในแง่มุมของความสำเร็จทางธุรกิจแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแต่อาจจะไม่ใช่แบบอย่างที่หลายคนอยากจะเดินตามครับแต่สำหรับแง่มุมชีวิตนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมากว่า 60 ปีของป่าเทพโพงามทำให้มีการตกตะกอนทางด้านความคิดที่ดีเลยทีเดียวสะท้อนให้เรานะครับได้ตระหนักแล้วก็ได้เห็นนะครับว่าเราควรมีวิถีการใช้ชีวิตอย่างไร คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะครับในรายการกินอยู่คือทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7 โมงถึง 8 โมงทางทีวีไทยแห่งนี้วันนี้ผมว่านภูริศคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ้านเรา แสนสุขใจ ถึงจะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา คำว่าไทยเพราะไทยมิใช่ชาติเขา ด้วยพระบารมีล้นเกล้า คุ้มครองเราร่มเย็นสุขสันต์ รุ่งทิพย์ ฟ้าคลิบทอง เรืองสาดส่องสดใส งามจับใจมิใช่ฝัน คำนุนสตรี นี้เป็นสีชาติเชิดชัน ดอกไม้ชาติไทยยึดมั่น หอมเฮืองกันระบือไกล บุญนำพา กลับมาถึงถิ่น สุดกายลงจูบดิน ให้ทวินอายใคร หัวใจฉัน ได้รับฝากเอาไว้ อยู่กันแสนไกล ยังเก็บไว้หรือเปล่า เมฆจ้า ฉันว่าเวใจ ขอว่าหน่อยได้ไหม ลอยล่องไปยังบ้านเขา จงหยุดพัก แล้วจงรับฝากกับสาว ว่าฉันคืนมาบ้านเก่าขอยึดเอาไว้เป็นเรือนตา